เบียร์ต้องจับ จับจับจับ
โอ้น้ำฮ้อนฮ้อนโพดเลย
บ่ฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนแห้งฮ้อน
ฮ้อนแล้ว
ฮ้อนนะลูกนะ
โอ้ยน้ำฮ้อนก็ไม่ได้เอา
ให้มันโอ้ยฮ้อนโพด
ปิดเลยเด้อ เออไม่ร้อนละ
อืม
อ่ะอ่ะ
โอ้ขนยาวโพด
อ่ะ
เดี๋ยวจะพอสั้น
เดี๋ยวเฝ้าสั่นยังไม่ได้อาบเลยนี่เอาให้เบียร์อาบให้เออ หัวหัวหัว หัวหัว ขาขาขา
เดี๋ยว
อ่ะเบียร์ถือเบียร์ถือ ถือละ เออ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  เออเออเสร็จแล้วเนี่ยเฮ้ยขาขาขา
ถูขาล่างด้วย
ทำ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  เออเออเออ เออปากมันเดี๋ยวเซ็ตนึงก่อน
ลงก้นมันนะมันถูใส่เยอะเลย เพราะมันเหม็นมาก
โอ้ ยเหม็นปานแรง อาบน้ำ
อืม
ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ท้องมันอ่ะท้องมันอ่ะ
อืมอืม
มันปีนแล้วมันปีนแล้ว
อืม ขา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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาหัวหน่อยหัวหน่อย อ่ะเสร็จแล้วอ่ะเกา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  เออ ไม่อาบน้ำมันบ่อยเนี่ย เห็นไหม มันไม่ร้อนหรอกมันไม่หนาวหรอกน้ำอุ่น
อืม
หนาวหรอก อืมเสร็จแล้ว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 
อืม
เออ เออ เออ
ท้องอ่ะ
เอาถูท้องหน่อย
ไปจับให้นะ
อืม
เอา เอาเลย เอาเลย
มันไปขู่มันเดี๋ยวมันไม่อาบน้ำ
อืม
เหมือนลิงเหมือนกวางเลยมึง
อืม
เหมือนกวางเลย
ตัวเล็กนะ
เหม็น
มันโดนจับแล้ว
เหม็น เหม็นเหม็นเหม็น
อืม
เห็นบ่เห็นบ่ถูถูท้องนี่ถูที่นี่หน่อยดิเนี่ย
อืม
หนาวดิหนาวดิ หนาวดิมามามาแล้วพอละพอละ อาบเปียก็ดีมั้งเนี่ย เออ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อืม
โอเค5 วิเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เออได้หอมหอมคนก็ได้หอม มา ใครก็อยากให้อยู่ด้วยเหม็นๆเนี่ย เจสซี่บอกให้อาบอย่างนี้หมา ท้องเกลี้ยงยัง เออ
อืมท้อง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 
โอเคท้อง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  เจ๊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  โอ้ยแม่งไม่เหมือนหมาแล้วเนี่ย เหมือนอะไรไม่รู้เหมือนไปเสร็จแล้วเสร็จ เดี๋ยวเป็นหวัด เอ้ยเอ้ยเอ้ย น้ำอุ่นไม่เป็นไร ไม่ตายหรอกน้ำมันอุ่นเด้
จัดขนจัดขน
แต่ขนหน่อย
อืม
แค่นี้แหละ แล้วเบียร์มันจะรักยิ่งกว่านี้อีกทีนี้นอนกับเบียร์ได้อาบน้ำเลย ไป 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 เลิก สะบัดไปสะบัดเปียกยัง ไป
อ่ะสะบัด
สะบัดขนแล้วสะบัด
สะบัด สะบัดเลยเออ
ไป
อีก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 
อีกที
อีกสวัสดี
ตัวอะไรก็ไม่รู้
อีก สวัสดี สวัสดี
ให้มันไม่สั่น
เอาผ้า
ไป เอาไม่เอาผ้าไหนก็
นี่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 ผ้านี่
เฮ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้โอ้ยโอ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้
อืม นะ โอ้ย
ไปตากแดดตากแดด แล้วได้มาเป่า
มีอะไรไหม
มี3 ที เอาได้มาเป่า
มามามา
อายุกับเบียร์เอาได้มาเป่าเสียบตรงไหนดีวะเนี่ยข้างบน เดี๋ยว เสียบได้เลย
นี่น้ำเป่าตรงนี้ก็ได้เอาหนึ่งเจ็ดพันนี่
เอาอย่าไปไหนนะ
มันบ่กล้าลงหรอก
เราได้มาเบียร์ มันไม่เหลือไม่กล้าลงเนี่ย
มาเสร็จก่อน เสร็จให้หน่อยก่อนค่อยเป่าเทื่อเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวไปข้างบนเดี๋ยวไปข้างบนเดี๋ยวไปเป่าข้างบน
เป่าหลังบ้านก็ได้
ฮะ ไปเป่าหลังบ้านไป
อืม
ไปไปไป
อาบน้ำแล้วกูกี่อาบน้ำแล้ว
ไปเดาได้อยู่ข้างบน
เดี๋ยวเช็ดก่อนเอามาเช็ดมันวะ
มันจะลงมันจะลง ไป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 มามามา
อืม
เดี๋ยวถึงนะถึงนะ
กดไลค์ให้หน่อยเด้อทุกคนเด้อ โอเคจะมาคลิปหน้าครับทุกคนกับอาบน้ำให้โกกิครับ สวัสดีครับ